อยากได้เครื่องหมายติ๊กถูก Verify แบบนี้ใน IG ทำตามนี้ครับ บอกไว้ก่อนว่าไม่ฟรีนะครับ อันดับแรกเข้ามาที่ IG ของเราครับ แล้วก็ไปที่ 3 ขีดมุมขวาด้านบน จะเห็นคำว่า Meta Verify ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็กดสมัครสมาชิกด้านล่างครับ ค่าสมัครเนี่ยก็ 330 บาทต่อเดือนนะครับ สิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับนะครับ ก็การตรวจสอบยืนยันขั้นสูง การปกป้องบัญชีนะครับ ฝ่ายบริการลูกค้านะครับ ก็จะได้คุยกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนจริง ๆ ที่ไม่ใช่บอท สิทธิ์การเข้าถึงฟีเจอร์ทดลองใช้งานนะครับ แล้วก็สติกเกอร์แบบพิเศษ ประมาณนี้นะครับสำหรับสติกเกอร์พิเศษ พอเราสมัครเนี่ยเขาจะให้เรายืนยันบัตรประจำตัวประชาชนใบขับขี่อะไรพวกนี้นะครับ ใช้เวลาในการยืนยันตัวตนเนี่ยประมาณ 48 ชั่วโมง แต่ในความจริงแล้วเนี่ยเร็วมาก ภายใน 48 ชั่วโมงเนี่ยถ้ายืนยันตัวตนไม่ได้เขาก็จะคืนเงินให้เรานะครับ พอเราเข้าไปถึงหน้าการยืนยันตัวตนเนี่ยเราต้องกรอกชื่อใหม่ IG เราเนี่ยให้ตรงกับชื่อบัตรประจำตัวของเราถึงจะผ่านนะครับ กรณีหนึ่งครับสำหรับใครที่กด 3 ขีดแล้วไม่เจอคำว่า Meta Verify ให้มาตรงการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วเอานิ้วไปจิ้มตรงคำว่าศูนย์บัญชี ตรงการตั้งค่าบัญชีนะครับ ด้านล่างจะมีคำว่า Meta Verify ขึ้นมาก็เข้ามาสมัครตรงนี้ก็ได้